ครูครับ ผมเล่นกับลูกไม่เป็น ผมไม่รู้จะเริ่มยังไง ผมไม่รู้จะพูดยังไง ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน แล้วผมก็เป็นคนพูดน้อย ก็ถามว่าลูกอยากลูกอยากทำอะไรคะ ปกติเขาเล่นอะไรคะ เขาเล่นในกล่องครับ เขาลงไปเล่นในกล่อง แล้วเขาก็ อยู่ในนั้น แล้วครูแหม่มก็เลยบอกว่า คุณพ่อลองไปจับ แล้วบอกว่าบึ้นบึ้นบึ้น แล้วลองถามดูสิคะว่าชอบไหม หายไปเป็นเดือนเลย แล้วตอบกลับมาว่า ลูกตอบว่าชอบ เป็นไงคะ แค่นี้คุยกันเล่นร่วมสั้นๆ ชัดๆ สิ่งที่ลูกชอบ ลูกชอบอะไรอยู่ ลูกมองอะไรอยู่ ลูกสนใจอะไรอยู่ ลูกสนุกกับยังไง รูปแบบไหนที่ลูกสนุก เอาแบบนั้นก่อน เด็กบางคนยังโฟกัสไม่ได้ วิ่งไปวิ่งมาทำเสียงเร้าตัวเอง เพราะไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง ถ้าน้องยังมีภาวะแบบนี้อยู่ แสดงว่าการเล่น เราต้องเล่นแบบเคลื่อนที่ เคลื่อนไหว ใช่ไหมคะ ให้เขามานั่งร้อยลูกปัดนิ่งๆได้ไหม ไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้ ถึงเราอยากให้ทำ เราต้องทำให้เขาพลังหมดก่อน เอาพลังเขาออกให้หมดก่อน ให้เขาสนุกได้เต็มที่ก่อน เคลื่อนที่เคลื่อนไหวก่อน วิ่งไล่จับกัน จักกะจีกัน กอดรัดฟาดเหวี่ยง ใช่ไหมคะ เล่น เล่นอะไรอะเล่นซูโม่ เล่นมวยปล้ำ หรือมีตุ๊กตาอะไรนะ ตุ๊กตาล้มลุกอะเล่นชกชกชกแบบนี้ก็ได้นะคะ เล่นกระโดดแทมเบอรีน อ่ะ เตะบอล ว่ายน้ำ คือเล่นในสิ่งที่เขาพยายามโฟกัสกับเราได้ สบตาเราได้ดีนะคะ